สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการกระซิบจานโปรดค่ะอยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะส้มโอเบาเมามารายงานความอร่อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะดูรายการกระซิบจานโปรดนะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารแนะนำร้านอาหารต่างๆเลยค่ะรวบรวมความอร่อยนะคะมาเสิร์ฟร้อนผ่านหน้าจอทีวีแห่งนี้แล้วค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่คนที่ดูรายการเรานะคะแนะนำทางกระซิบจานโปรดมาแนะนำผ่านส้มมานะคะคุณผู้ชมบอกว่าให้มาที่ร้านนี้เลยค่ะร้านนี้โอ้โหแอบไปส่องมาแล้วคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะคะนอกจากนั้นไม่ใช่แค่นี้ค่ะในเรื่องของบรรยากาศภายในร้านค่ะเขาบอกว่าทานนั่งทานในสวนกันเลยทีเดียวนะคะไม่รู้ว่าบรรยากาศจะฟินแค่ไหนนะคะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหรู้สึกตื้นตัน คุณป้าบุญล้อมเจ้าของสูตรรอส้มอยู่ด้านในร้านแล้วเราตามไปฟินดูบรรยากาศด้านในร้านก็ดีกว่าค่ะกับร้านคุณป้าบุญล้อมตามส้มมาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ส้มบุกเข้ามาในร้านแล้วขอบอกกันเลยว่าบรรยากาศดีเวอร์อะแบบว่าด้านนอกเป็นสวนก็ว่าแบบเอ็มเอ็มอิ่มแล้วคือแบบรู้สึกร้านนี้แบบชิลจังเลยพอเข้ามาด้านในเอ้ยมันได้อีกสไตล์คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้ขอบอกเลยว่าได้พบกับเจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริงแล้วเรามาทำความรู้จักกันก่อนนิดนึงเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ป้าชื่อบุญล้อมสมแก้วค่ะ
ค่ะนี่เลยเจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมคะคุณป้าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะคะ
จ้าจ้า ใช่ค่ะ ร้านป้าบุญล้อมค่ะ
นี่ร้านป้าบุญล้อมนะคะแล้วก็นี่เจ้าของสูตรค่ะคุณป้าบุญล้อมนะคะคุณป้าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อายุหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกโอ้ยรุ่นรุ่นเดียวกันเราก็สิบหกเลย <laughs> ได้ไหมเลขหกเหมือนกันได้ไหม <laughs> คุณป้าบอกแล้วแต่ส้มนะเอออ่ะโอเคเรามาเริ่มกันที่ร้านคุณป้าบุญล้อมตรงนี้หนูตามมาเพราะว่ามีคนแนะนำมาค่ะคุณป้าและขอบอกเลยนะคะว่าร้านตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วนะคะไม่งั้นกระซิบจานโปรดจะไม่ตามมาแน่นอนคุณป้าหาร้านตรงนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดยังไม่ได้ปีเลยค่ะ
ยังไม่ได้ปี ยังไม่ได้ปีคือยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปียังไม่ครบปี
แต่ตอนนี้คือร้านคุณป้าแบบว่าโด่งดังแล้วนะคะเริ่มโด่งดังแล้วนะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณป้า
อืมรู้สึกตื่นเต้นเออร้านเราทำไมดังขนาดนี้
เออมันดังจริงๆนะ
เรายังว่าเออดังไปได้ยังไงเนี่ยคนเยอะแยะ
เออ คนเยอะแยะเฉยเลยนะคะแล้วเริ่มแรกนี่มันเริ่มมาจากอ๋อก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนหรือเปล่าคะหรือยังไง
ทีแรกป้าก็ขายข้าวแกงนั่นแหละ
ค่ะ
จ้ะขายข้าวแกงปกติ
อ๋อข้าวแกงอาหารตามสั่งนู่นนี่นั่น
ก็มามา ใช่
เป็นร้านเล็กๆเหรอคะคุณป้า
ร้านเล็กเนี่ยร้านนั้นแหละร้านเล็กๆนั่นแหละแต่
ก็คือตรงหน้าร้านนี่เลยแต่ว่ายังไม่ได้ขยายร้านแบบขนาดนี้
นั่นแหละนั่นแหละ ยังไม่ได้ขยายมานี่
อ๋อ เห็นบอกว่าเริ่มแรกนี่คือเป็นร้านเล็กๆที่แบบมีแค่สี่ห้าโต๊ะเอง
นั่นแหละร้านนั่นแหละแล้วก็มีสี่ห้าโต๊ะ
ตอนนี้มันใหญ่โตมากเลยนะคะ
ก็ค่อยๆขยายมาขยายมา
อ๋อ นะคะ
คนเยอะเข้าก็ไปซื้อโต๊ะมา <laughs> ไม่พอเอาไปซื้อโต๊ะมา
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ค่อยๆขยาย
ค่ะ เริ่มแรกจากอาหารตามสั่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เป็นในเรื่องของข้าวแกง
จ้ะ
เนาะ ซึ่งเป็นสูตรของคุณป้าเหมือนกัน
สูตรคุณป้า
ค่ะ คุณป้าแล้วทำไมมาดังในเรื่องของต้มยำ พวกต้มยำทะเลอะไรอย่างเงี้ยคะ หนูสงสัยมาได้ยังไงคะ
ก็ลูกสาวก็ไปกินมาแล้วก็บอกเขาอยากจะขายอ่ะ
ค่ะ
อยากจะขายแบบนี้มั่ง
ค่ะ
ก็ลองเปิดดู
อ่า
จ้ะ
ตัวลูกสาวนั่นก็คือชื่อพี่หนูนั่นเองนะคะคุณ
จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะ คือพี่หนู
หนูจ้ะ
ไปพบความอร่อยนะคะ
จ้ะ
เลยแบบว่า เฮ้ย อยากจะมีบ้าง
อืมอยากจะมาทำแบบนี้มั่ง
มาหาคุณป้าเลยพี่หนูบอกว่าไงคะคุณป้า
จ้ะ <laughs> หนูอยากจะอยากจะขายแบบนี้มั่งเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยไปกินมาเขาบอกลองมาขายมั่ง
ค่ะ ค่ะ เออ ให้คุณป้าลองทำซิ
แล้วให้ป้าปรุงดู
เป็นยังไงคะ
ก็อร่อย
พี่หนูบอกอร่อยเลยเหรอรอบแรก
ใช้ได้
โอ้โห
ใช้ได้หนูบอกอร่อยใช้ได้
เออ
คนมาทานก็บอกอร่อย
ค่ะ อ่า คุณผู้ชมนะคะ คุณป้าบุญล้อมชื่นชอบในการทำอาหาร เรียกว่าเป็นแม่ครัวแบบอันดับหนึ่งๆเลย อันดับต้นๆนะคะ เออ นะคะ คุณป้าบุญล้อมนอกจากจะทำอาหารตามสั่งในเริ่มแรกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ขยับขยายมาเป็นนี่เลยในเรื่องต้มยำที่ใครๆหลายคนนะคะ ติดอกติดใจมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นในเรื่องของ อ่า ต้มยำแล้ว เห็นคุณป้าบอกว่ายังมีเมนูอื่นอีกนะคะ ที่ยังดัง
ก็มีกุ้งถาด
อืม
จ้ะแล้วก็มีหมี่กระเฉด
ค่ะ
จ้ะก็มีอะไรหลายอย่างบอก
เยอะเนาะ หลากหลาย
เยอะอาหารเยอะ
อ๋อ
มีพวกทอดพวกอะไรอะพวกปลากระพง
ค่ะ อ๋อ
แช่น้ำอะไรปลากระพงทอดน้ำปลากุ้งแช่น้ำปลากุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างงี้มีไหม อืม
กุ้งยำกุ้งผ้ามีหมด
บอกเลยว่ามาร้านนี้จะกินอะไรก็มีให้นะคะขอแค่วัตถุดิบมีเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่มีทุกอย่าง ค่ะ มีมี
เดี๋ยวคุณป้าบุญล้อมจัดให้ เออ ตอนนี้คุณป้าวางมือยังคะ หรือว่าปล่อยให้พี่หนูทำแล้ว
ไม่วางไม่วาง
ไม่วางด้วย อืม
<laughs> ไม่วางมือก็ทำอยู่จ้ะ
ก็ยังลุยในครัวอยู่
อยู่
อ่า แต่เราการันตีว่าต้มยำของเราอร่อยจริงใช่ไหม
ยัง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  ยังไม่กล้าวาง
ทำไมยังไม่กล้าวางอ่ะ ยังไม่มั่นใจมือคนอื่นเหรอคะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย
<laughs> กลัวคนอื่นทำแล้วจะไม่อร่อยแบบที่เราทำ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวลูกค้าจะมาแบบ
ใช่เราต้องคอยชิมดู
อ๋อ
คอยคุมอยู่
อืม ต้องคุมยังต้องคุมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็แวบตัวมาให้เราสัมภาษณ์นะคะ
จ้ะ
ด้านในครัวก็ปล่อยให้พี่หนูลุยไปก่อน ตอนนี้รับออเดอร์ไปก่อนเนาะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่ามันบรรยากาศดีมากจริงๆนะคะตรงนี้เป็นในส่วนของห้องแอร์ที่แบบว่า
จ้ะหนูลองดู ค่ะ
กระซิบจานโปรดมาเปิดห้องคนแรกเลยคุณผู้ชมค่ะได้รับเกียรติมากๆจริงๆ
<chuckles>
บรรยากาศดีมากคุณป้าค่ะในเรื่องการตกแต่งตรงนี้ใครเป็นคนออกแบบดีไซน์คะ
หนู
พี่หนูอีกแล้วโอ้พี่หนูนี่เรียกว่าเป็นคนคิดทุกสิ่งอย่างเลยนะในเรื่องของเมนูแล้วก็ในเรื่องการตกแต่งด้วย
<chuckles> ใช่ ใช่เขาเขาชอบไปกินไปชิมแล้วก็ไปดูมา
ค่ะ อ๋อประมาณว่าแบบแม่หนูอยากกินเมนูนี้หนูอยากได้เมนูนี้บอกคุณแม่คุณแม่ก็จัดให้
ใช่
อ๋อ
เขาก็จะไปหากินอะไรต่ออะไรมาแล้วเขาก็มาบอก
ค่ะ อ๋อมาบอกนี่
ร้านไหนดังอะไปแล้ว
นี่ไงเออ
อืมดูที่อร่อยไหม <chuckles>
เอ อดูสิเราจะสู้เขาได้ไหมเออนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็บอกเลยว่าส้มอยากชิมแล้วอ่ะคุณป้าหนูอยากชิมแล้วจริงๆ
เอาเลยเดี๋ยวจัดให้ <chuckles>
เอาเลยนี่เดี๋ยวจัดให้คุณผู้ชมค่ะแล้วจะรออะไรเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะคะเรามาดูกันว่าในเรื่องของต้มยำนะคะหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากับกระซิบจานโปรดจ้าค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำเมนูกันแล้วค่ะยังอยู่ในรายการกระซิบจานโปรดนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
โอ้ยคุณป้าหนูอยากจะร้องไห้คือเห็นหน้าตาเมนูแต่ละเมนูที่แบบค่อยๆทยอยเสิร์ฟเข้ามาในร้านเรื่อยๆเรื่อยๆคุณผู้ชมคือมันจานแรกก็แบบที่ส้มเห็นนะนี่เลยคือตัวนี้เลยที่พี่เขายกมา
ตัวนี้คือกุ้งถาดค่ะ
กุ้งถาดคุณป้าหนูเห็นอย่างแรกแบบอู้สงสัยเซตนี้จะเป็นเซตที่แบบเมนูที่แบบน่าทานที่สุดแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณทยอยมาเรื่อยๆพอมาเจอนี้อู้อู้อู้ร้องอู้อ้าทุกคำเลยนะคะสำหรับส้มคือคุณป้าน่าทานมากทุกเมนูเลยนะคะขอพูดก่อนเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของต้มยำอย่างเดียวนะคะวันนี้นะคะมีนำเสนอหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวต้องให้เจ้าของสูตรค่ะคุณป้าบุญล้อมแนะนำเมนูแล้วกันเนาะเดี๋ยวแนะนำเมนูให้หนูหน่อยว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะวันนี้ที่ยกมานะคะขอเป็นจานนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ จานนี้ก็คือกุ้งถาดนะคะ
ค่ะ
มีกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็หอยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้นะคะ
มีข้าวโพด
เอามาผัดผัดกับตัว
เอามาผัดกับ
พริกเผาเหรอคะอืมเซตนี้เท่าไหร่คะคุณป้าคะ
พริกเผาค่ะ สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมคะได้เป็นถาดลักษณะแบบว่าโหใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะลองอุอะไปแล้วนะคะอ่ะถัดมาดีกว่าคุณผู้ชมคะถัดมานี่เลยใกล้ๆมือตรงนี้คือ
ซุปเปอร์เล้งค่ะน้ำข้น
อุ้ยหนูกลืนน้ำลายแล้วคุณป้า
<chuckles>
คุณผู้ชมถ้าซูมมาใกล้ๆคือมันจะเห็นแบบว่าหน้าตามันเรียกน้ำย่อยเราได้ดีมากๆซุปเปอร์เล้งต้มยำน้ำข้นเหรอคะ
อืม ซุปเปอร์เล้งน้ำข้นค่ะ
ซุปเปอร์เล้งน้ำข้นค่ะจานนี้คุณคะซี่โครงหมูใช่ไหมคะที่น้องเห็นที่น้องเห็นเออใช้พูดกับพี่สาวไปแล้ว
ค่ะซี่โครงหมูค่ะ <laughs> จ้ะ
นะคะที่หนูเห็นคือตรงนี้เป็นซี่โครงหมู
ค่ะ
อืมแต่ที่เห็นนี่คือมันไม่ได้แบบเป็นซี่โครงอย่างเดียว
มันเป็นท่อนๆมาเลยเป็นกระดูกหมูที่มีเนื้อเยอะ
ค่ะ เนื้อเยอะจริงอันนี้เห็นแล้วแบบเออเนื้อเยอะจริงๆนะคะคือคุณผู้ชมซุปเปอร์เล้งน้ำข้นน้ำข้นๆนะคะแล้วก็มีตัวมะนาวอืม เออ <laughs> น่าทานมากๆนะคะสุดยอดเลยนะคะหน้าตากินขาดนะคะอ่ะซุปเปอร์เล้งตัวนี้เท่าไหร่คะ
ๆตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หนูให้เลยสามร้อยคุณป้าเอาไปเลย
<laughs>
ร้อยห้าสิบนะคะคุณผู้ชมที่เห็น
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
มาในรูปแบบของ
ค่ะ
หม้อไฟเลย
จ้ะต้มยำน้ำข้นตัวปลาเล้ง
อ่ะซุปเปอร์เล้งน้ำข้นแล้วตัวนู้นล่ะคะที่เป็นหม้อไฟเหมือนกัน
<laughs> ตัวนู้นร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทมันต่างกันยังไงคะสองหม้อนี้
มันมันเป็นน้ำใส
อ๋อ
ไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่พริกเผา
ต่างกันแค่ห้าสิบบาทเอง
ต่างห้าสิบบาท
นะคะซุปเปอร์เล้งแบบน้ำใสและน้ำข้นน้ำใสหนึ่งร้อยบาท
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
แบบนี้แบบน้ำข้นร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
โอ้ย ถูกแสนถูกหน้าตาก็น่าทานน่าทาน
แต่ถ้าเป็นต้มยำอย่างอื่นนะรวมมิตรรวมมันก็
แล้วอย่างเงี้ยล่ะคะ
ร้อยห้าสิบ
อย่างนี้อย่างนี้คือเมนูอะไรคะ
อย่างงั้นหม้อไฟค่ะหม้อไฟ
ค่ะ ต้มยำหม้อไฟ
ต้มยำบะหมี่หม้อไฟค่ะ
อ๋อ
สามร้อยบาทค่ะอันนั้น
สามร้อยบาทนี่คือบอกว่าที่บอกว่าเป็นเซตใหญ่สุดเลยใช่ป่ะคะมันมีสามไซส์ด้วยกันมีไซส์ไหนบ้างคะคุณป้า
จ้ะ จ้ามีหม้อไฟ ไซส์ใหญ่แล้วก็มีบะหมี่กลาง
ค่ะ ค่ะ
ไซส์กลางแล้วก็แม่บีเล็ก
ค่ะ อ่าไซส์เล็กอืมลูกค้าที่มาส่วนใหญ่นี่สั่งไซส์ไหนกันนะคะ
ไซส์เล็ก <laughs> ก็โดยมากจะกลาง
อื
ทานแบบตัว
ม
ของใครของมันอ่ะ
อ๋อเซตกลางเลยเหรอโอ้โหนะคะก็มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่นะคะสามร้อยบาท
จาง ค่ะ อันนี้สามร้อย
สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมขานะคะกุ้งก็ say hello ทักทายกันไปนะคะเรียงรายนะคะแล้วก็มีไข่อีกต่างหาก
ค่ะ มีกุ้งมีหอยแล้วก็มีไข่ มีปลาหมึก
ค่ะ อ๋อ
มีหมู
อืม
ไข่เยี่ยวม้าไข่กับไข่ต้ม
ค่ะ นะคะมีหิวแล้วค่ะตอนนี้ มีหิวจริงๆเห็นแล้วหิวจริงๆนะคะอาจารย์ต่อมาเลยดีกว่าค่ะคุณป้าค่ะนี่เลยค่ะข้างๆอ่าอันนี้นะคะเป็น
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือ ตำค่ะ
อ๋อ ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด <laughs> จ้ะ
ส้มตำก็ยังมีเหรอคะที่ร้าน
ใช่มีมีทุกอย่างเลย
คุณผู้ชมค่ะมันหลากหลาย
อันนี้กำเออต้มตำอ่ะตำกุ้งสด
จ้ะ
จ้ะ
อืม
จานละร้อยห้าสิบ
จานละหนึ่งร้อยห้าสิบคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าราคาค่อนข้างสมกุ้งมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะกุ้งเยอะ
กุ้งเยอะมากค่ะตำกุ้งสดนะคะโอ้โห
<laughs> ตำกุ้งสด
นะคะ ส้มตำก็ยังมีเนี่ยส้มพูดไปที่เห็นสะดุดสะดุดคือกลืนน้ำลายอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะต่อมาเลยค่ะคุณป้าบุญล้อม
มีมี มีหมด อันนี้หมี่กระเฉดนะคะ
ค่ะ ผัดหมี่กระเฉดที่บอกว่าที่นี่ก็เป็น
ผัดหมี่กระเฉด
เอ่อ signature อีกเมนูหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เอ่อ
จ้ะ
มาที่ร้านนี้ต้องทานให้ได้
ต้องมีหมี่กระเฉด
ต้องมีหมี่กระเฉด อ่า อ่ะ ถัดมานะคะ คุณป้าบุญล้อมตรงนี้
อันนี้ลาบ
ปลาแซลมอนหรือเปล่าคะ
อ่ายำปลาแซลมอน
อ่ายำปลาแซลมอน
ค่ะ ยำ
อืม หลากหลายมากๆ อ่ะ ต่อมาเลยค่ะ คุณป้าหนูเริ่มหิว
อันนี้
<laughs>
<laughs> สลัดค่ะ
สลัดทูน่า
สลัดทูน่า
นะนะคะ แล้วก็ตัวมีตัวน้ำสลัดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกสองตัวน้ำนะคะแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ คุณป้าบุญล้อมคือเริ่มต้นมาจากในเรื่องของเมนูอาหารตามสั่ง
<laughs> ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ตามสั่งก็ยังมีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ยังมีอยู่นะคะ คุณผู้ชมคะ
ข้าวราดอะไรพวกเนี้ยตามสั่ง
อืม ก็ยังมีอยู่
สั่งกลับบ้านกับอะไรก็มี
อ๋อ นะคะ อ่ะ หลากหลายมากๆนะคะ เริ่มจากอาหารตามสั่งแบบเบาๆชิลๆจนมานี่จัดหนักซุปเปอร์เล้งต้มยำส้มตำหมี่กระเฉดนะคะ
<laughs>
กุ้งถาด พูดไปอยู่ไปนะคะคุณผู้ชม
ต้มตำมาขายดีเหมือนกัน
อ๋อ แล้วก็ในเรื่องของน้ำก็มีหลากหลาย
คนตำในตำแย่เลย
คนตำแย่เลยเหรอคะ โอ้สงสัยคุณป้านี่ต้องหาผู้ช่วยเพิ่มละมั้ง
<laughs> ไอ้ต้มตำหนูตำดีแม่ก็ตำผัดกัน
อ๋อ ผัดกันตำเนาะ
ผัดกันตำ
อื ม มีลาบมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีมี มีแหละลาบปลาแซลมอนลาบหมูลาบแล้วแต่จะสั่งลาบกุ้งลาบอะไร
อืม
แล้วแต่เขาสั่ง
อืม
มีหมด
หลากหลายไม่เบื่อเลย
ลาบปลาแซลมอน
อืม
ลาบหมูลาบกุ้ง
ค่ะ
ผ้ากุ้ง
ค่ะ
เขาทำ
ก็คือบอกว่ามาที่ร้านคุณป้าบุญล้อม มาทุกวันก็ได้
จ้ะ
จะสั่งกี่เมนูคือ
มาดู เว้นวันพุธ
โอ้โอ้เว้นวันพุธนะจะอยู่ เพราะว่าวันพุธคุณป้าหยุดนะคะเอาเป็นว่า
<laughs> เว้นวันพุธค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณป้าบุญล้อมฝากร้านอะไรละกันนะคะ ว่าร้านคุณป้าบุญล้อมนะคะ ตั้งอยู่ตรงไหนคะคุณป้าฝากเส้นทาง
ร้านป้าก็ตั้งอยู่
อืม
อ่า
ซอยอะไรคะ
ซอยซอยศรีสัมพันธ์นะคะ <laughs> บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าหมู่หก
ค่ะ คุณป้าบุญล้อมบอกบอกยันเลขที่บ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องมาให้ถูก
อ้าวเผื่อใครจะได้แทงหวย
เออเอาสิ เอาสิอ่าแต่ว่าซอยศรีสัมพันธ์
ซอยศรีสัมพันธ์ค่ะมาจาก
ค่ะ คุณผู้ชมอ่า
มาจากทางถนนสุขุมวิทก็เลี้ยวเข้ามาทางวัดตำรุนะคะ มาประมาณ สองกิโลเนาะสามกิโล
อ๋อ
แต่ไป ถ้ามาทางนี้ก็ ไปถึงยูเทิร์นยูเทิร์นที่สามก็เลี้ยวกลับมาประมาณห้าร้อยเมตร
ค่ะ
ก็ถึง ซอยศรีสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวเข้ามาก็เจอร้านป้าบุญล้อมเลยค่ะ
อ๋อโอเค คุณผู้ชม หาซอยศรีสัมพันธ์ให้เจอแล้วกันนะคะ จะมีป้ายบอกอยู่หน้าทางทางเข้าเลยปากซอยถึงแล้ว
ค่ะถึงแล้วบอก
<laughs> เออถึงแล้วนะ ร้านป้าบุญล้อม
เลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยป้ายถึงแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะคุณป้า
ค่ะร้านเปิดสี่โมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
สี่โมงเช้านี่คือสิบโมงเช้าใช่ไหมคะ
สิบโมงเช้า
อ่ะโอเคก็คือตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะหยุดวัน
ค่ะ หยุดวันพุธค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ามีลูกค้าก็ยังมาวันพุธอยู่
ทุกวันพุธ มา มากันประจำ
โอ้โห
เลย
นะคุณผู้ชมอย่าพลาดความอร่อยเชียวนะจ๊ะหยุดทุกวันพุธให้คุณป้าได้พักผ่อนบ้างนะคะสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรทิ้งท้ายแล้วก็เพจของรายการเออเพจของทางร้านให้นะคะด้านล่างเลยคุณผู้ชมโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ
ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะค่ะ มาได้เลย ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมขอติติงอีกนิดนึงนะคะบอกเลยว่าลูกค้าที่มาที่ร้านคุณป้าบุญล้อมคุณป้าอยากให้ได้ทานทุกคนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจองโต๊ะตรงนี้ต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะคะว่า
<chuckles>
เราเราอาจจะยังไม่รับไม่รับทางนั้น
ค่ะ ค่ะ
เนาะคือถ้าโทรมาจองโต๊ะอาจจะยังไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ
อืมนะคะแต่ว่าโทรมาสั่งเมนูกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ลูกค้าขาจรไม่ได้โทรจองมาแล้วคือพลาดความอร่อย
มาแล้วไม่มีโต๊ะนั่ง
อ๋อบางทีก็จองแล้วก็ไม่มา
จองไม่มาเราก็ทิ้งเลย
นี่ตัดทิ้งเลยนะคะเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนที่ต้องการที่จะมาที่ร้านเรา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะเออก่อนจากกันไปคุณป้าบุญล้อมเขามีเมนูพิเศษ
จ้ะ
นี่เลยสลัดทูน่า
<chuckles>
ให้ฟรีใช่ไหมคะ
ให้ฟรีค่ะ ถ้ามาจากรายการนี้ <chuckles>
ถ้าบอกว่ามาจากรายการรับฟรีไปเลย
ให้ฟรีเลยค่ะ
นี่เลยสลัดทูน่าคุณผู้ชมค่ะอืมอ่ารับฟรีไปเลยนะคะถ้ามาจากถ้ามาจากรายการกระซิบจานโปรดรับฟรีไปเลยนะคะเมนูน่าทานราคาย่อมเยานะคะแล้วก็หลากหลายเมนูมากๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณป้าบุญล้อมมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการกระซิบจานโปรดขอบคุณมากค่ะ
<chuckles> <laughs> จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะท้องมันร้องมากแล้วก็ตอนนี้นะคะน้ำลายส้มเปรี้ยวไปหมดแล้วค่ะหนูอยากชิมแล้วค่ะคุณป้าบุญล้อม
<chuckles> เอาเลย เอาเลยเอาเลย
นะคะเดี๋ยวเราตามไปชิมกันเลยดีกว่าจ้าคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่าโหมันเป็นอะไรที่เห็นเมนูก็หิวแล้วว่ามันเรียกน้ำย่อยส้มได้ดีจริงๆคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าร้านนี้นะคะไม่ได้มีดีแค่ต้มยำจริงๆเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะขออนุญาตชิมใกล้ตัวก่อนละกันนะคะตรงนี้เป็นกุ้งถาดนะคะกุ้งถาดไม่ได้มีแค่กุ้งมีอาหารทะเลรวมหมดเลยนะจ๊ะอยู่มาชิมกันเลยว้าวอืมตรงนี้ก็คือแบบผัดกับตัวซอสมาเลยเรียบร้อยนะคะอืมตัวน้ำซอสมีความโดดเด่นค่ะอืม
เอาเลยค่ะ
ทานกับในเครื่องต้มยำคุณผู้ชมค่ะ กินได้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ถ้ามาทานกับแบบเพื่อนๆ อยากจะได้อาหารทะเลแบบจัดเต็ม นี่เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของกุ้งถังเมนูนี้ สั่งไปเลย สามร้อยบาทคุ้ม อืม อืม ฟิน ตอนแรกก็ฟินแล้ว มาต่อไปดีกว่า <laughs> เอาเมนูไหนก่อนดีคะคุณผู้ชมคะ อร่อย อ่ะ มาที่ซุปเปอร์เล้ง ซุปเปอร์เล้งนะคะ ซุปเปอร์เล้ง ซี่โครงหมูที่ส้มเห็นนี่คือคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าซี่โครงเพียวๆ แล้วก็แบบหมูนิดๆหน่อยๆ เนื้อนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่นะคะ ที่เห็นนี่คือเนื้อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะคะ ขออนุญาตชิมน้ำก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห หน้าตาแบบเรียกน้ำย่อยได้ดีมาก คุณผู้ชม มะนาวเนี่ย เห็นแล้วมันก็เปรี้ยวเนาะ คือแบบน้ำลายสอแล้วใช่ไหม ชิมน้ำค่ะ อืม เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หวานๆ อืม ว้าว ต้องอิจฉาค่ะ อือหือ โอ้โห นี่มีความดึงๆของตัวเนื้อหมูนะคะ กระดูกอ่อนนิดๆ ชิม อืม ไม่รีรอค่ะ มากันที่น้ำใส อ๋อ ทำไมฉันไม่เป่าเนี่ย <laughs> อืม อ่ะ สองตัวนี้แตกต่างกันยังไงคะ แน่นอนในเรื่องของซี่โครง คุณผู้ชมค่ะ มีความเป็นเนื้อที่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความเป็นกระดูกอ่อนนิดๆ รสชาติของตัวน้ำข้นนะคะ ครบรสค่ะ ในเรื่องของต้มยำ เปรี้ยวเผ็ดหวานมาเลยนะคะ น้ำใส น้ำใสจะมีความแซ่บนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือไม่ได้เป็นเครื่องต้มยำเนาะ ในเรื่องของนมก็จะไม่มี ตรงนี้ก็จะแซ่บที่แบบถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอ้โห ไฟลุก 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 แสดงว่าเขาเรียกเรานะคะ มากันที่นี่เลย ตรงนี้เป็นเซต ขออนุญาตลุกแล้วกันนะคะ เป็น เอ่อ อะไรนะ มีต้มยำทะเลนะคะ อู้ ในนี้ก็จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็หอย ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ปูอัด แล้วก็เป็นไข่เยี่ยวมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ มันหลากหลายเมนูมากค่ะ เดือดผุดๆแล้วค่ะ ว้าว อ่ะ ราดน้ำนิดนึง อือหือ อืม อร่อยอ่ะ คือมันไม่ได้รสชาติแบบโดดจนเกินไปอะค่ะ มันมีความกลมกล่อมในเครื่องของต้มยำที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะจานนี้ คุณผู้ชมค่ะน้ำต้มยำส้มบอกเลยนะคะ รสชาติไม่ได้รสชาติเดียวกันนะคะ รสชาตินี้จะมีความกลมกล่อม แต่รสชาตินี้มันจะมีความซีดซาดของเครื่องต้มยำที่แบบ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยอะต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องชิมจริงๆนะคะ ส้มขออนุญาตมาที่หมี่กระเฉดตัวนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันของที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ มาชิม หมี่กระเฉดนะคะ เป็นสูตรของคุณป้าบุญล้อมเองนะจ๊ะยู โอ้นะคะ มันจะเป็น signature ของที่นี่ได้ยังไงนะ ต้องชิมค่ะ ชิม อืม คิดถึงบ้านอ่ะ กินแบบจานนี้เราคิดถึงบ้านคิดถึงแม่เลยอ่ะ อร่อย อืม ตบด้วยน้ำต้มยำเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยค่ะคุณขาอ่ะมาต่อกันที่ยำแซลมอน เชื่อว่าสาวๆหลายคนก็ชอบเหมือนกันนะคะ ส้มก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะ ที่ชอบยำแซลมอนเหมือนกัน รู้สึกมีความสุขอ่ะ นั่งใกล้ของอร่อย แล้วก็แบบมีความเดือดของน้ำต้มยำสามหม้อเลยอ่ะ happy อืม หอมตัวน้ำยำมาก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของเอ่อยำแซลมอนจานนี้ อืม ฟิน อืม แซลมอนค่อนข้างสดนะคะ คุณผู้ชมคะ อ่ะสำหรับจานนี้นะคะ ถ้ามาจากรายการกระซิบจานโปรดนะคะ รับไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สลัดทูน่านะคะ คุณผู้ชมมาจากรายการกระซิบจานโปรด คุณป้าบุญล้อมใจดีค่ะ ให้ฟรีไปเลยค่ะ หนึ่งเซตนะคะ คุณผู้ชม น่าสนใจมาก คืออะไรคะพี่เก่ง ยังไม่หมดเหรอคะ อู้บบบบบบนี่เป็นในเรื่องของของหวาน คุณผู้ชม โอ้โหคุณป้าบุญล้อมคือทำทุกเมนูจริงๆ คุณผู้ชม ซึ้งจริงๆเลยนะคะ เราแซบกับในเรื่องของต้มยำในเรื่องของความอร่อยจากผัดหมี่กระเฉดไปแล้วนะคะ ของหวานที่นี่ก็มีบิงซูเลยนะจ๊ะยู สาวๆ เชื่อว่าหลายคนคงชอบนะคะ มันครบรสจริงๆเนาะทั้งคาวทั้งหวาน เขาต้องราดน้ำด้วยแต่ว่าส้มยังไม่อยากจะราดตัวนมข้นนะคะ เพราะว่าอยากชิมแบบบิงซูของแท้ก่อนเพียวๆว่าจะผ่านหรือไม่ สาวๆ อืม ฟินอะ อืม เลมอนหวานหวาน ครบค่ะ พูดได้คำเดียวว่าครบจริงๆนะคะ ร้านคุณป้าบุญล้อม ครบคาวหวานมาได้เลยคุณผู้ชมค่ะ ราคาก็ย่อมเยาคือ มัน happy ที่สุดแล้ว บรรยากาศก็สวนๆอยู่ด้านนอก ข้างในก็จะเป็นสไตล์ของห้องแอร์ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบบรรยากาศแบบไหน มาทุกวันก็ไม่เบื่อร้านนี้พูดเลยนะคะ ร้านคุณป้าบุญล้อมค่ะ ตั้งอยู่ซอยศรีสัมพันธ์ คุณผู้ชมค่ะ หาซอยศรีสัมพันธ์ให้เจอนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม หยุดวันพุธนะคะ เพจที่ร้านอยู่ด้านล่าง เบอร์โทรอยู่ด้านล่างแล้วค่ะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้จริงๆ อยากให้มานะคะ ร้านนี้ perfect สุดยอดนะคะ หมดเวลาแล้วก่อนจากกันไปเพจรายการกระซิบจานโปรด ใครที่ไปร้านอาหารเด็ดๆ อร่อยๆ อย่างเช่นร้านนี้ แนะนำมาได้เหมือนเดิมนะคะ แนะนำมาได้เรื่อยๆ เดี๋ยวส้มจะทยอยตอบนะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่แนะนำมา อย่าลืมไปถูกใจเช็คอินความอร่อยมาได้เรื่อยๆนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการกระซิบจานโปรดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ